อำเภอศิลาลาดจังหวัดศรีสะเกษเป็นพื้นที่หนึ่งที่ประสบปัญหาและได้รับผลกระทบจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่ สองพันสิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า ซึ่งส่งผลกระทบเกิดขึ้นหลากหลายมิติ ไม่ว่าจะเป็นมิติสุขภาพ สุขภาพใจ รวมถึงเศรษฐกิจ ตลอดจนสังคมและวัฒนธรรม วิถีดำเนินชีวิตของประชาชน ผู้ที่เป็นกลุ่มเสี่ยงและมีโอกาสติดเชื้อสูง คือกลุ่มผู้สูงอายุและผู้ป่วยโรคเรื้อรัง หรือกลุ่ม หกศูนย์แปด สอดคล้องกับข้อมูลจากองค์การอนามัยโลก ที่ชี้ว่ากลุ่มคนที่มีโอกาสเสียชีวิตมาก ก็คือผู้สูงอายุสูงถึง สิบ เท่า ผู้มีโรคประจำตัวสูงถึง ห้า เท่า ข้อมูลทางสถิติพบว่าประชากรส่วนใหญ่ของอำเภอศิลาลาด เป็นประชากรสูงอายุจำนวน สามพันห้าร้อยสิบสาม คน คิดเป็นร้อยละ ยี่สิบแปดจุดห้าเจ็ด เป็นกลุ่มผู้ป่วยและเสี่ยงต่อโรคเรื้อรัง ซึ่งเป็นโรคเรื้อรังจำนวน สามพันเก้าร้อยแปดสิบเจ็ด คน คิดเป็นร้อยละ สามสิบเอ็ดจุดเจ็ด วัคซีนคือทางรอด ลดอาการป่วยหนักและเสียชีวิต พชอ.ศิลาลาด ร่วมผนึกกำลัง เร่งดำเนินการให้ประชาชนในพื้นที่ได้รับวัคซีนครบถ้วน เพื่อยกระดับภูมิคุ้มกันป้องกันโควิด สิบเก้า อำเภอศิลาลาดเป็นอำเภอขนาดเล็ก แยกตัวออกมาจากอำเภอราศีสไลย ยกฐานะเป็นอำเภอเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ เป็นอำเภอลำดับที่ ยี่สิบสอง ของจังหวัดศรีสะเกษ การดำเนินงานเพื่อตอบโต้โควิด สิบเก้า พชอ.ศิลาลาด ประสานงานและบูรณาการกับเครือข่ายทุกภาคส่วน เพื่อให้เกิดความต่อเนื่องภายใต้การอำนวยการของศูนย์ อี โอ ซี ที่กำหนดมาตรการเข้มข้น เพื่อป้องกันการติดเชื้อ เกิดกลไกการดำเนินงานที่เข้มแข็ง หากแต่สอดคล้องกลมกลืนเพื่อให้ประชาชนยอมรับ และให้ความร่วมมือและถือปฏิบัติ โดยเปิดให้บริการเชิงรับในสถานบริการทุกระดับ ไม่ว่าจะเป็น โรงพยาบาลชุมชน โรงพยาบาลสนาม โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล ตลอดจนศูนย์พักคอยทุกแห่ง ซึ่งพร้อมรองรับกลุ่มเสี่ยง กลุ่มป่วย ให้ได้เข้าถึงบริการอย่างทันท่วงที รวมถึงการให้บริการตรวจรักษาโรคให้เป็นไปอย่างปกติมากที่สุด เพื่อลดผลกระทบต่อผู้รับบริการ การให้บริการเชิงรุกยังคงขับเคลื่อนอย่างต่อเนื่อง การจัดตั้งศูนย์ประสานงานโควิด สิบเก้า เป็นอีกบริการที่พชอ.ศิลาลาดให้ความสำคัญ บริการข้อมูลที่ทันสมัยทันท่วงที เพิ่มช่องทางการติดต่อประสานงานที่รวดเร็ว นำระบบเทคโนโลยีมาปรับใช้เพื่อความสะดวก รวมถึงบริการสาธารณสุขได้ง่าย สะดวก โดยได้รับความร่วมมือจากสถานีตำรวจภูธรศิลาลาด ได้ให้ความอนุเคราะห์รถขนส่งผู้ต้องหา มาใช้ในการรับส่งผู้ป่วยโควิด สิบเก้า เพิ่มจุดบริการ เอ ที เค ครอบคลุมทุกหน่วยบริการ พัฒนาศักยภาพ อสม สี่ จี ตลอดจนประชาชนให้สามารถตรวจ เอ ที เค ด้วยตนเอง กระจายจุดบริการวัคซีนโรงพยาบาลแม่ข่าย เป็นศูนย์กลางบริหารวัคซีนให้ทุกพื้นที่ ครอบคลุมประชาชนเป้าหมาย สสอ.ศิลาลาด รับหน้าที่ประเมินติดตาม ตลอดจนรับทราบปัญหา และปรับกระบวนการการให้บริการ เพื่อเข้าถึงบริการสูงสุด บทเรียนหลักจากบ้านหลักดาน โมเดล หมู่บ้านที่มีการระบาดของผู้ป่วยโรคโควิด สิบเก้า รายแรกของอำเภอศิลาลาด ทางคณะกรรมการพัฒนาคุณภาพชีวิต ระดับอำเภอศิลาลาด ได้ตั้งอนุกรรมการ อี โอ ซี ระดับอำเภอ เพื่อรายงานและช่วยเหลือผู้ประสบภัยจากการเกิดโรคระบาดนี้ โดยท่านนายอำเภอสั่งการทีมเจ้าหน้าที่สาธารณสุข ด้วยการฉีดวัคซีนให้กับประชาชนบ้านหลักดาน ได้มากกว่าร้อยละเก้าสิบ โดยได้รับการสนับสนุนกำลังภาคีเครือข่ายทุกภาคส่วน กลุ่ม หกศูนย์แปด ได้รับบริการอย่างต่อเนื่อง ไม่ว่าจะเป็นการส่งยารักษาโรคให้กับผู้ป่วยเรื้อรัง พระอาจารย์จรัญอนังคโน วัดดงเก้ากัลยาราม พร้อมด้วย ดอกเตอร์แม่ชีทศพรวชิรบำเพ็ญ ส่งมอบสิ่งของเครื่องอุปโภคบริโภคที่จำเป็น สนับสนุนแก่ผู้ได้รับผลกระทบทุกกลุ่ม เป็นการเยียวยาด้านเศรษฐกิจได้อย่างมาก กลไกด้านสังคมวัฒนธรรม ภายใต้ความร่วมมือของทุกภาคส่วน จึงได้ส่งเสริมให้เกิด ตลาดศิลาลาดบ้านเฮา ทุกวันพฤหัสบดี ภายในงานยังมีกิจกรรมการแสดงจากส่วนราชการ ชุมชน ที่ผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันมา ในสภาวะการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า อีกด้วย ความสำเร็จของการดำเนินงานพชอ.ศิลาลาด วัดได้จากรอยยิ้ม และความสุขของประชาชน ซึ่งไม่มีเอกสาร และมาตรวัดในการคำนวณ อำเภอศิลาลาด แม้จะเป็นอำเภอชายแดน ที่รวมชนเผ่าพันธุ์ไว้หลากหลายและมีวัฒนธรรมประเพณีการดำรงชีวิตที่แตกต่างกัน แต่มีสิ่งหนึ่งที่เหมือนกันคือ ความรัก ความสามัคคี ความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน โรคไร้พรมแดน เครือข่ายบริการไร้รอยต่อ ที่นี่ พชอ.ศิลาลาด